หุ้นแอร์เอเชียร่วงหนักในวันนี้โดยหุ้นร่วงไปกว่า 10% เพียงไม่กี่นาทีหลังเปิดการซื้อขายในมาเลเซีย มูลเหตุมาจากเครื่องบินของแอร์เอเชียพร้อม 162 ชีวิตบนเครื่อง สูญหายขณะมุ่งหน้าไปสิงคโปร์
There is nothing more important to us, for our crew's family and for the passengers' families, that we look after them.
ส่วนโท นี่เฟอร์นันเดส
That is our number one priority at the moment,
CEO ของแอร์เอเชีย
to make sure that we take care of
ทวิตข้อความ ระบุว่ามันคือฝันร้ายที่สุดในชีวิตของเขาเลย ตอนนี้คิดถึงแต่ผู้โดยสารและลูกเรือบนนั้น แอร์เอเชียถือเป็นผู้บุกเบิกสายการบินต้นทุนต่ำในเอเชีย มีการขยายตัวของกิจการเร็วมาก และขึ้นชื่อเรื่องการขายตั๋วตัดราคาสายการบินอื่นในภูมิภาคเดียวกัน โดยจะตัดบริการเสริมต่างๆออก และให้ผู้โดยสารตรวจสอบบริการต่างๆด้วยตนเองเพื่อประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่าย โทนี่ เฟอร์นันเดส นักธุรกิจชาวมาเลเซีย ซึ่งเคยคร่ำหวอดธุรกิจด้านดนตรีมาก่อน เป็นผู้ที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับแอร์เอเชียตั้งแต่ในยุคแรกๆ เดิมทีแอร์เอเชียเป็นของรัฐบาลมาเลเซียแต่ดำเนินงานจนขาดทุนอย่างหนัก และเมื่อปี 2001 เฟอร์นันเดสก็ได้เข้าซื้อกิจการของแอร์เอเชียในราคาเพียง 1 ริงกิตหรือประมาณ 8 บาท แต่ต้องแบกรับภาระหนี้สินทั้งหมด โดยมีเครื่องบินในสังกัดแค่ 2 ลำเท่านั้น แล้วพัฒนาจนกลายเป็นแอร์เอเชียสายการบินต้นทุนต่ำอันเลื่องชื่อในปัจจุบัน แอร์เอเชียเป็นสายการบินที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเครือข่ายการเดินทางที่กว้างขวาง เชื่อมโยงระหว่างมาเลเซีย ไทย และอินโดนีเซีย แอร์เอเชียยังมักได้รับรางวัลสายการบินต้นทุนต่ำยอดเยี่ยมที่สุด จากการจัดอันดับของ Skytrax และในปีนี้ก็ได้รับรางวัลนี้อีกเช่นกัน ที่ผ่านมาแอร์เอเชียขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยมาโดยตลอด กับสโลแกนของสายการบินที่ว่าใครๆก็บินได้แอร์เอเชียครอบคลุมเส้นทางบินถึง 100 เส้นทางในกว่า 15 ประเทศ และยังแตกออกมาเป็นบริษัทลูกอีกหลายแห่ง ทั้งไทยแอร์เอเชีย อินโดนีเซียแอร์เอเชีย แอร์เอเชียฟิลิปปินส์ แอร์เอเชียเอ็กซ์ และแอร์เอเชียเจแปน ส่วนเครื่องบินลำที่เกิดเหตุเป็นของบริษัทลูกคืออินโดนีเซียแอร์เอเชียที่บริษัทแม่แอร์เอเชียถือหุ้นอยู่ 49% ส่วนที่เหลือเป็นของผู้ถือหุ้นชาวอินโดนีเซีย และให้คนอินโดนีเซียมาบริหาร และแม้กิจการของบริษัทแม่จะดีวันดีคืน แต่สำหรับบริษัทลูกอย่างอินโดนีเซียแอร์เอเชียแล้ว กลับมีผู้โดยสารลดลง 10% ในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ หลังสายการบินตัดลดบางเส้นทางออกไป อินโดนีเซียแอร์เอเชียยังเตรียมจะเข้าตลาดหุ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ด้วย แต่เนื่องจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและเงินรูเปียอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ จึงต้องชะลอแผนการไว้ก่อน และที่น่าสังเกตก็คือ อินโดนีเซียแอร์เอเชียจะใช้เครื่องบินเพียงแบบเดียวเท่านั้นในสังกัด ก็คือรุ่น Airbus A320 แบบทางเดินเดี่ยว ซึ่งก็คือรุ่นที่สูญหายอยู่ในตอนนี้ แม้เครื่องบินลำที่สูญหายจะเป็นของบริษัทลูกคืออินโดนีเซียแอร์เอเชียและโทนี่เฟอร์นันเดสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหาร แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าแอร์เอเชียแล้วก็ไปกระทบกับภาพลักษณ์องค์กรโดยรวมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกษินีสุวรรณชีวสิริ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน เครื่องบินของ แอร์